คุณจะรู้ได้ยังไงว่าทางนี้คือทางที่ใช่สำหรับคุณ ให้ปฏิบัติเหมือนทุกอย่างว่าเป็นการทดลองสนุกสนุก เวลาที่คุณทดลองทำอะไรอะค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าสนุกไปกับมันนะคะ คุณเคยเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทดลองว่าเฮ้ยออนไลน์อะมันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า คุณก็ลองทำสนุกสนุกนะคะ มันไม่เสียหายอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลองทำไม่ลองชิมดูแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามัน work สำหรับคุณฮันยกตัวอย่างนะคะ กับการทดลองของโทมัสอันวาเอดิสันที่เขาทดลองคิดค้นประดิษฐ์หลอดไฟขึ้นมา เขาใช้เวลานะคะ เรียนรู้ลองผิดลองถูก เขาทดลองถึง หมื่น ครั้งกว่าเขาจะได้หลอดไฟที่จะมาให้ทุกคนได้ใช้ การทดลองก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนที่เราเด็กๆเราก็ทดลองเรียนรู้ทดลองสงสัยสังเกตเรียนรู้ลองทำลองผิดลองถูก มันไม่แย่เสมอไปหรอกค่ะ อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทดลองทำนั้น มันไม่ใช่หรือมันใช่สำหรับคุณค่ะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณพลังตก หมดแรง หมดไฟในการที่จะทำนะคะ ขอให้คุณคิดว่าทุกสิ่งที่คุณทำที่คุณผ่านมา มันไม่ใช่เรื่องล้มเหลวนะคะ มันคือการเรียนรู้ที่คุณจะประสบความสำเร็จในแบบของคุณค่ะ เพราะว่าคุณทุกคนคืออัจฉริยะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งนั้นสักกี่ครั้งก็ตามนะคะ คุณทำหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง แล้วคุณคิดว่ามันยังไม่สำเร็จ คุณยังคิดว่ามันยังสำเร็จไม่พอ คุณก็ไปต่อค่ะ อย่าหยุดทำ ถ้าเราไม่ล้มเลิกสักอย่างนะคะ เราไม่มีทางที่จะล้มเหลวแน่นอนค่ะ ไปต่อนะคะฮันมองว่าเราเอาความสนุกความรักความสนุกสนานเหมือนเด็กๆอะค่ะ ที่เรารู้สึกร่าเริงในการที่เราจะทำอะไรนะคะ ก็เอาความสนุกแบบเด็กๆ มาทำเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมา บางอย่างที่เราทำมันก็ work บางอย่างที่เราทำมันก็ไม่ work ถ้าเราไม่ลองทำดูเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ work อันนี้ไม่ work ถูกต้องไหมคะ สนุกกับทุกอย่างที่คุณลองทำไม่ว่ามันจะ work หรือมันจะไม่ work สนุกทุกครั้งที่ทำใส่ความรักไปทุกครั้งที่ทำแล้วเมื่อคุณสนุกกับมัน คุณรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณนั่นแหละค่ะ คุณมีสัญญาณบ่งบอกแล้วว่า คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในด้านนี้ค่ะ ถ้าคุณกลัว คุณก็กลัวแล้วก็ไม่ทำแต่ถ้าคุณทำทั้งๆที่คุณกลัว คุณสำเร็จแน่นอนค่ะ การเรียนรู้และทดลองทำไม่ทดลองทำคุณไม่รู้แน่นอนว่าทางนี้คือทางที่ใช่หรือทางที่ไม่ใช่สำหรับคุณฮันก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าชีวิตมันคือการทดลองนะคะ ทดลองไปเรื่อยๆใส่ความสนุกไปเหมือนเด็กๆนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เริงร่าอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณจะรู้ว่าทางไหนที่ใช่สำหรับคุณออนไลน์นะคะ คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกค่ะ สวัสดีค่ะ